ปลาพวกนี้ตายยากเลี้ยงง่ายมากนะครับ นี่นะครับฟาร์มปลาชอคเกอร์ของผม ปล่อยไว้ในตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันยาวไปถึงตรงนู่นนะครับ แม่น้ำบางปะกงนะครับ ผมปล่อยไว้ เพื่อที่จะให้ ชาวบ้านเขาได้กินกันด้วยนะครับไหลลงไปเลยลูกไหลลงไป นี่ ไหลลงไป เยอะนะครับเยอะ ไหลลงไปแล้วลูก
พี่น้องครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูฟาร์มปลาชอคเกอร์นะครับ เราเลี้ยงแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องมีคู่แข่งนะครับ เพราะว่าปลาชอคเกอร์นี้ถ้าอยู่ที่ประเทศบราซิลนะครับเป็นอาหารที่ เหมือนกับบ้านเรากินปลาช่อนปลาดุกปลาหมอนะครับ ปลาชอคเกอร์เนื้อแดง อร่อยผัดฉ่าหรือจะเอามาต้มยำอะไรก็ได้หมดนะครับ เนื้อปลาชอคเกอร์แดงสวยเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วถ้าเรารู้วิธีทำวิธีเอาเนื้อนะครับมันจะออกมาเป็นก้อนๆเลยนะครับ มันเป็นปลาที่มาจากแม่น้ำอเมซอน ที่มาจากทวีปอเมริกาประมาณนั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้นะครับผมจะปล่อยปลานะครับเพราะว่า นี่นะครับปลาชอคเกอร์นะครับ เราจะเอามาเลี้ยงไว้นะครับ นี่บ่อผมหมดนะครับยาวไปถึงนู่นนะครับถึงพนัสนี่ ผมมีบ่อเยอะนะครับ เนื้อที่ประมาณเป็นพันๆไร่นะครับ ตอนนี้ผมก็ เลี้ยงปลาชอคเกอร์นะครับ ขายนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆนะครับ ถุงนี้น่าจะมีประมาณสัก เกิน100นะครับเผื่อ200นะครับ ปลาชอคเกอร์นะครับตัวใหญ่ๆวิธีกินปลาชอคเกอร์หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ นี่ เนื้อส่วนข้างบนนะครับ จากหัวมาถึงประมาณหางนะครับนิดหน่อยนะครับ มันจะเป็นก้อนนะครับถ้าใคร ทำเป็นนะครับ ถ้าใครทำเป็น เนื้อจะแดงดีมากนะครับปลาพวกนี้ เยอะนะครับนี่ตอนนี้ผมจะทำพิธีปล่อยนะครับ เลี้ยงไว้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดักตะข่ายเอานะครับ เพราะว่าผม มีบ่อปลาเยอะนะครับ ผมเลี้ยงปลาช่อนปลาหมอนะครับนี่บ่อ ผักนี่ก็ ผักตรงนี้ก็ ไว้ให้ปลากินเป็นอาหารปลานะครับ นี่นะ บ่อผมยาวมากนะครับ อบต.มาขุดให้ผมยาวไปถึงนู่นนะครับ ตอนนี้ก็จะปล่อยปลาชอคเกอร์นะครับชุดแรกนะครับ ตอนนี้เอามาน่าจะประมาณสัก200ตัวนะครับถ้าได้ตัวใหญ่ๆผมก็จะกินนะครับ ตัวใหญ่ๆก็มีนะครับนี่อยู่ในนี้นะครับ ถ้าตัวใหญ่ๆเราก็ไปทำพวก ผัดฉ่านะครับ ข้างในมีปูด้วยนะครับ นี่นะครับ ข้างในมีปู มีปลาชอคเกอร์ตัวใหญ่ๆ นี่นะครับถ้าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับค่อยจะกินนะ ปลาชอคเกอร์เป็นอาหารนะครับ ที่ประเทศบราซิลนะครับ ที่นู่นนะครับเขาจะ นี่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะ ดูนะครับใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ นี่เห็นไหม แต่ตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับ มันตัวใหญ่อย่างนี้มันใช้ได้แล้ว เพราะว่าเราจะไปทำการกิน ทำผัดชาผัดอะไรได้นะครับ ปูออกมาทำไมวะ นี่นะครับ เราจะทำการปล่อยปลาชอคเกอร์ก่อนนะ เราจะปล่อยตรงไหนที่นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว นะ นี่ไหลลงไปเลยลูกไหลลงไป นี่ ไหลลงไป เยอะนะครับเยอะ ไหลลงไปแล้วลูก นี่ครับปล่อยลงไปปลาชอคเกอร์นี่อาหารของเขาก็พวกปลาตายนะครับ นี่ ปลาตายปลาอะไรนี่นะครับ ลงไปลูกลงไปพ่อมาปล่อยแล้ว นี่ครับ ฟาร์มปลาชอคเกอร์ ไป ประมาณ200กว่าตัว ตัวใหญ่ๆใช้ได้ เราค่อยเอาไปบริโภคนะครับ ตัวเล็กๆเราก็ เอาปล่อย นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงไว้ ปลาพวกนี้ตายยากเลี้ยงง่ายมากนะครับ นี่นะครับฟาร์มปลาชอคเกอร์ของผม ปล่อยไว้ในตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันยาวไปถึงตรงนู่นนะครับ แม่น้ำบางปะกงนะครับ ผมปล่อยไว้ เพื่อที่จะให้ ชาวบ้านเขาได้กินกันด้วยนะครับ แบ่งปัน ให้คนอื่นได้กินด้วยนะครับปลาชอคเกอร์นี่ใครอยากรับประทานก็ตามสบายนะครับเพราะว่าผมปล่อยไว้ให้แล้ว ถ้าผมว่างๆผมก็จะมาดักตะข่ายเอาไปกินนะครับ นี่ครับ ได้มาจากบ่อนี้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ยังน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก200ตัวนะครับยังเอาขึ้นไม่หมดนะครับ ปลาชอคเกอร์นะครับ ปลาชอคเกอร์ตัวนี้ก็น่าจะประมาณเกือบโลได้นะครับตัวนี้ 7-8 ขีดได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาถ่ายให้ดูวันที่ผมมา ดักตะข่ายขึ้นปลาชอคเกอร์นะครับ วันนี้เอาคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับคลิปปล่อยปลานะครับ ฟาร์มปลาชอคเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่ครับคือฟาร์มของผมเองนะครับ โอ้ยตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็เยอะนะครับ นี่เอาขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวผมก็จะโยนลงไปนะครับ นี่ครับ โยนลงไปในคลองไว้นะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้บริโภคคราวหน้านะครับ นี่แหละครับไม่เจอเมื่อกี้นี่ไม่เห็น เดี๋ยวพ่อจะปล่อยลงไปไว้ในคลองนะครับ โอ้โห น่าจะมีประมาณสัก 1,000 ตัวนะครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะโยนลงไปไว้ในคลองนะครับ นี่ครับ ไม่มีตัวใหญ่มีแต่ตัวเล็กนะครับ โอ้โหนี่ครับปลาชอคเกอร์นะครับ ที่อาหารที่คนไทยมองข้ามนะครับที่จริงเนี่ยเป็นอาหารที่ มีวิตามินนะครับ ไม่เห็นนะครับเมื่อกี้นี่ไม่เห็นนึกว่ามีแค่นี้นะครับ นี่ตอนนี้ ตรงนี้น่าจะมีประมาณ สัก ประมาณเกือบ200 โลได้นะครับเพราะว่า เจ้าของบ่อเขาขึ้นมานะครับ แต่เขาไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็นะครับ จะปล่อยปลาชอคเกอร์ของผมนะครับลงไปในบ่อที่ของผม อบต.ขุดให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มปล่อยนะครับ
กดซับให้กูด้วย